ไม่มีใครในชุมชนพูดถึงมันตรงๆ แต่ทุกคนรู้ว่ามีบางอย่างอยู่ใต้ถุนบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดนครปฐม มันไม่ใช่เสียงสัตว์ ไม่ใช่เสียงไม้เก่า แต่เป็นเสียงเคี้ยว ช้าๆ เป็นจังหวะ เหมือนคนกินของดิบในความมืด แปลกตรงที่ ไฟในบ้านยังเปิด เจ้าของบ้านยังใช้ชีวิตตามปกติ เหมือนรู้ว่าใต้ถุนมีอะไร และเลือกจะไม่พูดถึงมัน คืนหนึ่ง เสียงนั้นดังใกล้ขึ้น ไม่ใช่แค่ใต้บ้านหลังเดิม แต่เหมือนลอดผ่านพื้นดินไปยังบ้านข้างๆ มีคนพูดเบาๆว่า มันไม่ใช่หายไป มันแค่ย้ายที่ หลังจากนั้นไม่มีใครกล้าลงใต้ถุนตอนดึก ไม่มีใครนั่งหน้าบ้าน และไม่มีใครอยากเป็นคนแรกที่ถามว่าเสียงนั้นคืออะไร เพราะบางอย่างไม่ต้องการให้คนเชื่อ มันต้องการแค่ที่อยู่และความเงียบ